นะครับนี่คืออิทธิพลของความเกลียดชังครับ นะครับ ให้สาบานก็ได้ว่าไม่เคยเกลียดชังลุงพลป้าแตนนะให้สาบานเลย นะครับ มันเป็นพิสูจน์แบบพื้นบ้านนะครับเพราะ มันจะพิสูจน์ด้วยการ ทางวิทยาศาสตร์มันทำไม่ได้ นะครับ เพราะ มันมาจากความคิดมันมาจากสิ่งที่อยู่ข้างในมันวัดไม่ได้ วิทยาศาสตร์ไม่เคยวัดความเกลียดชังว่า คนนั้นอยู่นิ่งๆเนี่ย เขามีรู้สึกว่าเกลียดชังหรือรัก มันวัดไม่ได้มันจะวัดจากคำพูดและการกระทำ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ267ท่านนะครับวันนี้จะถึง300หรือเปล่าเนาะนะครับ <laughs> จะมาวัดดูช่วงเช้าว่าจะมีคนเห็นอาจารย์หรือเปล่าเพราะว่า ช่วงเย็นก็มีคนไม่เห็นนะหมายความว่า เห็นอยู่จำนวนน้อยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะฮะ คุณสมัยคุณนิกรคุณธัญรัตน์ครับคุณ ณรินทร์นะครับคุณนิดหน่อยนะครับคุณสายหยุดคุณ พิก คุณพิงอะไรสักอย่างนะครับพิง พิง PXNG นะครับ คุณยายในต่างแดนก็เช่นกันนะขอบคุณมากนะครับนะฮะ ตอนนี้แอดมินช่วงเช้ายังไม่มีนะฮะ <laughs> แอดมินยังไม่ตื่นนะครับ แอดมินยังไม่ตื่นนะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยขึ้นช่วงนี้ไงครับ แล้วก็ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มไหนก็ ช่วยอาจารย์ในการเซฟ ลิงก์นะครับไปวางในกลุ่มด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ เพราะอาจารย์ไม่มีกลุ่มตัวเองนะครับกลุ่มอาจารย์ตอนนี้เหมือนตอนนั้นนะครับ มีอยู่ 4-5 คนพูดคุยในกลุ่มตัวเองยังมีคนแคปไปนะฮะยังมีคนแคปไป <laughs> ทำให้ เป็นปัญหาในกลุ่มนะครับ กลุ่มมี 4-5 คนก็ยัง มีมหามารสามารถควบคุมคนในกลุ่มผมได้ แล้วก็ให้แคปคำพูดไปแบบนี้นะฮะ ดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยไปยุ่งในกลุ่มต่างๆมากนักนะครับ เพราะว่าไว้ใจกันได้ยากมากนะครับ ก็ให้ทุกท่านพูดคุยกันไปนะครับเพราะเขากำลังจับตาอาจารย์อยู่นะครับ เขาก็ขู่มาว่าอยู่ในช่องไหน เขาจะเห็นหมดว่างั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับช่องเล็ก54ท่านนะครับนะฮะก็พูดไปตามนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมไม่เคยไลฟ์ตอนเช้านะครับดังนั้นแอดมินก็ยังไม่รู้นะครับ มลทินปีหน้า ความเศร้าหมอง อย่างน้อยนะครับ สภาวะจิตลุงพลป้าแตนและ FC ลุงพลนะ หรือ FC พต.นั่นแหละนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือกำลังใจเต็มเปี่ยม เพราะว่า มันขอให้มันเป็น โอกาสของลุงพลป้าแตนแล้วก็ FC ลุงพลเถอะนะครับในปีหน้านะครับ มัน จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมัน เพราะว่าลุงพลป้าแตนเดินทางมาถูกทางครับก็คืออยู่ในขอบเขตของตัวเองนะครับ ถ้าจะตอบโต้ก็เท่าที่ทำได้ นะครับ ตอบโต้เท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็เรายืนอยู่ในจุด นะครับจุดที่พัฒนาลุงพลยืนอยู่ในจุดที่พัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาสังคมนะครับ ก็ปล่อยให้ พวกมลทินทั้งหลายเขาจะพยายามที่จะใส่มลทินลงมาเรื่อยๆ นะครับ จะใส่ความเกลียดชังลงมาเรื่อยๆจริงๆแล้วมันก็คือการแสดงให้เห็นว่าคนคนนั้น เกลียดชังลุงพลขนาดไหนนั่นเองครับแต่เขาไม่รู้นะครับสิ่งที่เขาไปวิ่งนั่นวิ่งนี่เขาไม่รู้ว่าเขากำลัง present ตัวเองอยู่ว่าเขาเป็นปฏิปักษ์ นะครับเขาเป็นอริแต่เขาไม่รู้ตัว เขาจะอ้างนั่นอ้างนี่ นะครับอ้างให้เขาดูดีเขาก็จะดูดีในสมาชิกของเขาแหละครับแต่ว่าในระยะยาวผมบอกได้เลยว่า ทำไมเขา จะบอกว่าเอ๊ะทำไมเขามองกันไม่ออกว่าทำแบบนี้มันไม่ดี ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับ นี่แหละครับอิทธิพลความเกลียดชังครับ ประโยชน์จากความเกลียดชังนี่หาไม่มีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพวกเราก็คิดว่า ถ้าจะวัดกันดีๆนะครับฝั่ง ความเคลื่อนไหวนะครับระหว่างฝั่งเรากับฝั่งนู้นเนี่ย จริงๆแล้วมันหลับตาดูก็ได้ว่าฝั่งไหน คือฝั่งฝ่ายดีครับ ถ้าเราจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนมาฟังก็จะทำเป็นเกลียดชังเพราะว่าเขาคิดว่าเขาดีไงฮะ นี่คือความกลับกันของสมองคนครับ นะครับอคติ เจตนาคติเจตคติ คือหรือความคิดนี่แหละครับ ทิฏฐิ ความเห็นนี่แหละครับ มันมีความเห็นถูกกับเห็นผิด คนเห็นผิดเขาก็คิดว่าเขาเห็นถูก นี่คือปัญหาของ เมืองมนุษย์ครับ จึงมีสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐินี่แหละครับ เรื่องนี้มันประหลาดครับเพราะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าการมีตัวตน การยึดติดตัวเอง มิฉะนั้นคงไม่มีคนชั่วคงไม่มีโจรไม่มีผู้ร้าย เพราะคนเหล่านั้น เขาคิดว่าเขา ทำมาหากิน โดยสุจริตในแบบของเขานะครับ เขาต้องทำ อย่างนั้นเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนดี คนโกงแผ่นดินคน ปั้นลูกหลานตัวเองมาเพื่อจะเป็นคนชั่วคนหากินในทางที่ผิด พ่อทำธุรกิจเถื่อนทำของเถื่อนทำของหนีภาษีผิดกฎหมายทำไมเขาส่งต่อลูกหลานเขาพ่อแม่เขาส่งต่อกันมาโดยเขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดแต่เขามีความสุขที่เขาได้นั่นได้นี่จากการทำชั่ว นี่คืออิทธิพลของการเห็นผิดครับ มันเป็นทางไปของมันอย่างนี้ ดังนั้นเขาก็ทำชั่วจงชั่วลูกชั่วหลานเขาเนี่ยแหละครับ เพราะมันมาจากการ สั่งสอนอบรมสั่งสอนครับ มันมาจากการอบรมสั่งสอน การคาดกันระหว่าง เช่นคน อัจฉริยะกับคนบ้ามันก็ห่างกันแค่เส้นยาแดงผ่าแปด เป็นต้น นะครับ แต่อย่างไรเสียนะครับ ผมเชื่อว่า ไม่รู้ล่ะนะครับ ผมก็ มั่นใจ ถ้าจะบอกว่ามั่นใจในตัวเองมันก็ยังไงอยู่นะครับแต่ผมก็จะให้ยูทูบเบอร์และก็ FC ลุงพลนี่แหละครับ เป็นเครื่องตัดสินว่าพวกเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราเดินทางถูก เรามาถูกทาง เพราะเราไม่เคยไปลุกล้ำก้ำเกินใครเราไม่เคย ไปกล่าวหาใส่ร้ายใครเป็นต้นอย่างเงี้ย นะครับเราไม่เคยไปจะทำให้ใครคนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ย ต่อให้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับใครแต่เราก็ไม่เคยไปเริ่มต้นที่จะไป ก่อเหตุก่ออะไรเพื่อจะทำให้คนคนนั้นเขาเสียอกเสียใจทำให้คนนั้นเขาเสียหายทำให้คนนั้นเขา รู้สึกว่าเป็นมลทินจากเรา นี่คือเครื่องวัด ดังนั้นเราไปคนที่กำลังทำลายลุงพลอยู่เนี่ยถ้าเราไปเถียงเขาเขาคิดว่าเขาถูกเขาคิดว่าเราพวกเราผิด เขาคิดว่าเขาดีเขาคิดว่าพวกเราทำผิดเขาคิดว่าเขาทำตามกฎหมาย แต่พวกเราก็มีนักกฎหมายเขาคิดว่าเราก็คิดว่าเขาทำผิด นี่คือพลังเห็นผิดกับเห็นถูกมันจะเดินคู่กันไปอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเราหยุด ที่จะตอบโต้เขาได้ไหม ได้ครับ นั้นถ้าเรามายังตอบโต้เขาอยู่เพื่ออะไร ก็เพื่อให้คนที่ยังไม่รู้เรื่องตามเขาเนี่ยเผื่อวันหนึ่งเขามีสติปัญญาดี ดังนั้นคนที่ถูกเขาเรียกว่าถูกล้างสมอง ล้างสมองบางทีเนี่ยฮะ จะต้องย้ำคิดย้ำทำถ้าบอกว่าลุงพลเลวเขาจะต้องย้ำคิดย้ำทำให้กับคนเหล่านั้นว่าลุงพลเลวลุงพลชั่วเขาต้องย้ำคิดย้ำทำเพื่อไม่ให้สมองนั้นน่ะมีการพัฒนาการ ไม่ให้สมองถูกพัฒนาการไปในทางหนึ่งทางใด นะครับ จากนั้นทำไมคน ถ้าพวกเราเฉยๆเนี่ย คนที่ยังไม่สามารถค้นหาข้อมูลเองได้เขาไม่มีเวลาที่จะไปสืบค้นอะไรได้ถ้าเราปล่อยเขาอยู่เฉยๆ เขาจะถูกล้างสมองได้เขาจะถูกดึงไปอยู่ส่วนนั้นได้มันมีแรงจูงใจหลายอย่างที่จะทำให้เขาหยุดคิด แล้วมาเชื่อในสิ่งที่มีคนเอามาป้อนทันที นะครับ อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าล้างสมอง เช่นบางคนยังก้ำกึ่งกึ่งยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกถูกล้างสมองได้ง่ายครับถูกดึงไปอยู่ฝั่งนั้นได้ง่าย ดังนั้น เช่นกรณีที่มีการ ด่างดำที่พยายามที่จะมาทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี ลุงพลเป็นคนเลวทำเขาเนี่ยนั่นแหละครับ FC ลุงพลยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลจึงอยู่ไม่ได้ นำโดยเจ้าปู่ท่านธนันและหลายคนน่ะ เพื่อ แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นให้ มันตรงกันข้ามนะครับ ดังนั้นการโกหกมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก คนโกหกบิดเบือนจึงมันมีคำว่าบิดเบือน อำพรางซ่อนเร้น พูดความจริงกึ่งหนึ่งบ้างนอกนั้นโกหกมดเท็จ จึง ไม่ให้คนที่หลงไหลไปกับคนเหล่านั้นเพราะว่าเมื่อเราหลงไหลใครไปแล้วเราจะฟังเขา โอกาสที่จะได้ยินสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ เพราะคนที่จะบิดเบือนเนี่ยเขาจะพร้อมจะบิดเบือน เขาพร้อมที่จะเอาพูดนิดนึง ความจริงนิดหนึ่งความสิ่งบิดเบือนนิดหนึ่ง ดังนั้น ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเวลานั้นจึงสามารถ ช่วยดึงสติคนให้กลับมาได้เยอะ ก็เอาเหตุผลอย่างนั้นมารองรับเหตุผลอย่างนี้มาเอาข้อเท็จจริงมาพูดให้มากที่สุด เพื่อให้คน ต่างๆที่ยังงงๆอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งยังตามกันอยู่ยังเห็นรักกันยังรักกันอยู่ ทำไมจึงมีคนยังรักฝั่งตรงข้ามยังมาเป็นสายให้ฝั่งเขาอยู่ทำเป็นเนียนมาฝั่งเรา หนึ่งเขามีแรงจูงใจเรื่องอื่น ที่มากกว่าความจงรักภักดี มากกว่าความรักฝั่งเราเขามีแรงจูงใจอื่น เขามีแรงบีบอื่น ที่ยังจงรักภักดีต่อฝั่งนู้น ตอนนี้ก็ยังมีความคาราคาซังกันมากใน ยังมีความคิดว่าฝั่งลุงพลเองอาจจะยังมีสายอยู่ก็ได้ นะครับ ความผูกพันเดิม มันต้องแก้ได้ด้วยข้อเท็จจริงอันไหนถูกอันไหนผิด ถ้าอย่างนั้น อาจารย์ก็คงยังเป็นคนของฝั่งนู้นอยู่ ซึ่งคนเราต้องมีอิสระ อิสระทางความคิด ความสัมพันธ์ทิ้งไว้ก่อนยึดความถูกต้องไว้ก่อน นะครับดังนั้นความจิตใจมนุษย์เรานี่พูดยาก นะฮะ นั้นมลทินคือสิ่งที่ถูกใส่ไปในสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อให้มีการบิดเบือน หลอกลวง และให้สิ่งนั้นแปะเปื้อน แปะเปื้อนให้ลุงพลแปะเปื้อนให้ลุงพลจากผู้บริสุทธิ์กลายเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ เขาเรียกว่ามลทิน นะครับ ให้สิ่งที่ไม่ถูกตำหนิถูกตำหนิ เรียกว่ามลทิน นะครับให้สิ่งที่ ไม่มีความมืดดำ ก็ใส่ให้มืดดำให้มัวมัวให้งงง ให้เป็นที่คลหาอยู่ นั่นคือเรียกว่ามลทิน นะครับ จากใสๆอยู่ก็ทำให้ขุ่นมัว เรียกว่ามลทินนะครับนะฮะ จากไม่เคยทำ ไม่ได้ทำสิ่งนั้นแต่ทำให้ เชื่อว่าทำสิ่งนั้นก็คือใส่มลทินเข้าไป ใส่ความชั่วร้ายเข้าไป การโกหกคำข่าวหาคำลือ นี่คือมลทิน ดังนั้นตัวบุคคลใดที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีบางครั้งเนี่ย มันเป็นเรื่องยากนะครับมันเป็นตัวอย่างหลายคนนะครับ ที่เป็นผู้บริสุทธิ์แต่กลายเป็นผู้กระทำผิด ติดคุกติดตารางถูกตัดสินว่าผิดมีมาเยอะแล้วครับ มันคนละยุคคนละสมัยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันเคยมีมาแล้ว มันมีคนรู้เทคนิค มันมีคนรู้เทคนิคมีคนฉลาดเกินแต่มีความชั่วอยู่ในสันดาน จึงพยายามมาบิดพลิ้ว มาปรับเทคนิคทาง กฎหมายมาปรับเทคนิคทางกระบวนการยุติธรรม แล้วเขาสามารถทำให้เทคนิคนั้น บิดจนให้คนบริสุทธิ์เป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ได้ มันมีมาหมดแล้วครับเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ จริงๆมันอยู่ที่สันดานคนคนชั่วอยู่ที่ไหนก็ชั่ว คนชั่วอยู่ที่ไหนก็ทุจริต คนชั่วอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะขาดความเจริญ คนชั่วอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะไม่ได้รับผล ควรจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะมีคนชั่วอยู่ในนั้น และคนชั่วนี้แปลกนะ คนชั่วเขาไม่เคยคิดว่าเขาชั่วนี่คือปัญหา มันไปตรงกับคำสอนพุทธองค์เลยนะครับว่า บัณฑิตย่อมรู้ ธรรมของบัณฑิตและบัณฑิตสามารถรู้ธรรมของคนพาลได้ แต่คนพาลจะไม่รู้จักธรรมของบัณฑิต เขาจะรู้แต่ธรรมของเขา ธรรมแปลว่าการกระทำนะครับนำไปสู่การกระทำ ดังนั้นบัณฑิตจะรู้ นะครับ ทางใครทางมัน จะรู้ว่าอันไหนเป็นธรรมของคนพาลบัณฑิตก็เลยไม่ทำแบบคนพาล เพราะเขารู้ว่าอันไหนเป็นแบบพาลอันไหนแบบบัณฑิตเขาก็ทำแบบบัณฑิต ส่วนคนพาลไม่รู้จักบัณฑิตบัณฑิตคืออะไรทำยังไงจะเป็นบัณฑิต เขาไม่รู้ครับ เขารู้แต่สิ่งที่เขาทำแล้ว เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำทำความเจริญให้เขา เขาไม่รู้จักบัณฑิต เขาจึงไม่ได้ทำแบบบัณฑิตเขาต้องอยู่แบบคนพาล เหมือนกัน นี่คือ สิ่งหล่อหลอมให้ถูก มาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง บางทีเขาเคยโกหกหลอกลวงจนไม่มีใครตำหนิไม่เคยมีใครดัด จนเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ถูกอันนั้นประการแรก การอบรมสั่งสอนเป็นมีแบบอย่างที่ดีบางอย่างแบบอย่างไม่ดีแต่คำสอนดีๆเนี่ยบางทีก็ใช้ไม่ได้เขาจึงใช้คำว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เพราะการเลียนแบบเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่มีใครเลียนแบบโจร แต่วันใดวันหนึ่ง ถ้าสังคมเห็นว่าคนทำแบบนั้นแบบโจรเนี่ยดี ถูกยกย่อง ไม่มีความผิดทำแล้วเขาทำไมดูดีเขาทำไมร่ำรวย ถ้าแบบนี้จบเลยครับสังคมปัจจุบันกำลัง ปล่อยให้ตัวอย่างที่เลวๆเนี่ย ได้ดิบได้ดี ดังนั้นถ้าเด็กสมัยนี้ เลียนแบบไปในทางไม่ดีก็อย่าโทษ เด็กทีเดียวก็ไม่ได้ครับ ต้องโทษผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะครับ บางทีการจะแสดงผลที่ดี แต่มันต้องมีจังหวะ เช่นในหนังละครเนี่ย แสดงให้เห็นความชั่ว แต่เด็กจะเห็นแต่ตอนทำชั่ว เพราะหนังละครมันต้องไปแก้ปมตอนท้ายๆว่าคนชั่วทำแบบนี้แบบนั้น ดังนั้นเวลาเด็กดูหนังดูละครเขาจึงให้พ่อแม่ดูเอ้ยลูกเอ้ยนี่คือเป็นการ ทำให้เห็นว่าวิธีการทำชั่วอย่างนี้นะลูก ทำไมหนังละครจึงไม่สามารถพูดจาไพเราะได้เลย ทำไมคนจัดรายการต่างๆจึงไม่สามารถพูดจาไพเราะได้ก็รู้นี่ว่าการพูดอย่างนั้นมันเป็นการพูดหยาบคายพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ เป็นการโกหกทำไมจึงปล่อยให้เกิดขึ้นในสังคม ตัวอย่างที่ดีมันก็หมดไป เพราะว่าจะพยายามให้เข้าแก่นเนื้อของความชั่ว จะให้เห็นตัวอย่างของความชั่วในสังคม มันจะกลายเป็นมันแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ทำไมต้องสูบบุหรี่ เด็กเห็นว่าเท่ คนหน้าตาดีเป็นพระเอกสูบบุหรี่ เอ้ยเท่ว่ะ มันไม่มีคำอธิบาย หนังละครบางทีเนี่ยมันก็ กว่าจะขี้ปมมันไม่บอกว่าสูบบุหรี่ไม่ดี ถ้าสูบบุหรี่ไม่ดีโรงงานผลิตบุหรี่ก็คงจะปิดไปแล้ว เป็นต้น ดื่มเหล้าดีไหม ก็เพื่อสังคม แต่เราจะบอกว่ามาสอนว่าอย่าดื่มเหล้าขับรถเลย ก็โรงเหล้าบุหรี่เต็มไปหมด ก็พูดว่าตาขยิบนั่นแหละครับ มันจึงแก้ไขปัญหาไม่ได้ เหมือนกัน นะครับ เหมือนกัน ลูกหลานเราก็สอนไม่ได้สอนง่ายนะครับ ยิ่งสอนลูกตัวเองยิ่งสอนไม่ได้เลย ลูกจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ นะครับ ดังนั้นโดยมาก ก็ต้องให้ครู แม้นพ่อแม่ก็อยากให้ลูกเชื่อฟัง แต่ว่ามันก็ไม่ง่าย ส่วนมาก พ่อแม่ที่เป็นครู แต่ลูกตัวเองที่เป็นเด็กอยู่ในนั้นจะสอนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหา ลูกตำรวจ ไม่ได้หมายความว่าลูกเขาจะเป็นคน รักอาชีพตำรวจ ลูกตำรวจเป็นโจรเยอะแยะ ทำผิดก็บอกว่า รู้จักชื่อพ่อกูไหม รู้จักพ่อกูไหมอ้าว มึงรู้มึงอยู่กับพ่อมึงยังไงอ่ะมึงจึงไม่รู้จักพ่อมึงมาถามคนอื่น <laughs> เป็นต้นนะแบบนี้นะ ดังนั้น ลุงพลมลทินที่ยังมีอยู่ก็คือคดีน้องผลไม้นี่แหละครับ ลุงพลต้องพิสูจน์ตัวเอง ตอนนี้คดีผลไม้ครับน้องผลไม้เนี่ยนะครับ ก็ฝากมีแต่ทนายเท่านั้นครับจะช่วยลุงพลได้ครับ มีแต่ทนายเท่านั้นจะช่วยลุงพลให้พ้นผิดพ้นมลทินได้ นะครับ มันเดินทางมาเลยครึ่ง แล้วนะครับและเรามั่นใจเหลือเกินว่าทางมาถูกทางแล้วได้ทนายที่เรา มั่นใจได้ ก็พิสูจน์กันแหละครับว่า สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย มันจะมีอะไรที่ จะเป็นอุปสรรค เพื่อจะให้ลุงพลพ้นผิดมันจะมีอุปสรรคอะไรอีกไหม นะครับเราต้องเชื่อมั่นว่า ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันจะต้องมีความยุติธรรมจริงๆเหมือนลุงพลเชื่อมั่น ในกระบวนการต่อสู้นี้นะครับ ลุงพลเชื่อมั่นในกระบวนการในชั้นศาลเท่านั้น ลุงพลหวังทางเดียวหวังที่เดียวคือกระบวนการในชั้นศาล ก็แสดงว่าลุงพลต้องมั่นใจ ว่า ทีมทนาย สามารถทำให้ลุงพลพ้นผิดได้ แน่นอนครับย้อนไปที่ทีมทนายเดิมที่ทิ้งไป ผมยังเคารพในความคิดตรงนี้อยู่นะครับ ที่เขาพูดเสมอว่า เขาใช้ดุลพินิจ ของเขาเขาใช้ปัญญาของเขาใช้ไหวพริบทั้งหมดที่มีมาแล้วพูดไว้เสมอว่า ทนายกลุ่มไหนมาทำคดีนี้ลุงพลก็สามารถทำให้ลุงพลพ้นผิดได้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันในมุมมองหนึ่งว่าเราไม่ได้พูดเอง แต่มีหลายคนพูดไว้ ก่อนที่จะมีการจับกันนั่นกันนี่เนี่ย ทนายอื่นๆที่จัดรายการ ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายผู้เป็นนักวิชาการหลายๆคนก็ยังมองว่าลุงพลเนี่ย จะรอดในชั้นศาล เพราะหลักฐานอ่อนเป็นต้น ผมคิดว่าไม่เคยมีหรอกครับที่ คดีในโลกนี้ที่ไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นเลยแต่สามารถสืบจนเห็นว่า คนที่ถูกกล่าวหาเป็นคนผิดผมว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อย พยานแวดล้อมน้อยครับ ที่ศาลจะเชื่อพยานแวดล้อม เมื่อพยานแวดล้อมศาลเชื่อได้น้อย รายงานทางนิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์ก็น่าจะมีผล แต่กลับไม่มี อะไรที่ยืนยันว่าเป็นลายมือเป็น DNA เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถค้นหาทางวิทยาศาสตร์แบบตรงๆไปตรงมาได้ ไม่มีลุงพลป้าแตน เมื่อเราย้ำอยู่อย่างเงี้ย เรายังจะคิดว่า ฝั่งตรงข้ามยังจะ สามารถยัดเยียดความผิดให้ลุงพลได้ไหม เราต้องผลักความหนักใจไปให้ฝั่งโจทก์ครับ คดีอาญาเนี่ยนะครับศาลจะให้ความสำคัญ ที่พยานของฝ่ายโจทก์ เราฟังอีกครั้งนะครับ คดีอาญาเนี่ย ศาลจะให้ความสำคัญที่พยานฝ่ายโจทก์เท่านั้น มันจึงจะมีผลต่อทนายฝ่ายจำเลย ถ้าศาลไม่เชื่อทนาย ถ้าศาลไม่เชื่อพยานฝ่ายโจทก์ ฝ่ายจำเลยก็ พ้นผิด ต่อมาครับลึกไปนิดหนึ่งถ้าศาลพอเชื่อได้บ้างแต่ไม่สิ้นสงสัย ศาลจะยกประโยชน์ให้โจทก์ ศาลจะยกประโยชน์ให้จำเลย ดังนั้นมันมีข้อไหนบ้าง นะครับมันมีข้อไหนบ้าง มันควรจะผลักดันความหนักใจไปให้ฝ่ายโจทก์ เขาต้องรู้ว่าที่เขาว่ามาทั้งหมดตั้งแต่คนแรกเนี่ย มันมีความหนักใจมาให้ฝ่ายจำเลยตรงไหนบ้าง เมื่อไหร่จะมีหลักฐานเด็ด จำได้ไหมครับตอนยังไม่จับใครเลยเขาบอกว่ามีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ด จำได้ใช่ไหมใครจำได้กดหนึ่งครับ มันเหมือนการพยายามที่จะให้เป็นลุงพลอยู่ขณะนั้นด้วยการอ้างว่าพวกเขามีหลักฐานเด็ด มีหลักฐานเด็ดเพื่อให้สังคมขังลุงพลไว้ในข้อกล่าวหา มันเป็นคำพูด ควรหาคนที่บอกว่ามีหลักฐานเด็ดเนี่ย เอามานั่งใหม่ซิว่าที่คุณพูดวันนั้นว่ามีหลักฐานเด็ดจะเอาความผิด จำเลยได้เนี่ยตอนนี้คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน คุณ บิดเบือนใช่หรือไม่ หรือคุณโกหกคุณนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่ ที่คุณย้ำให้คนคนหนึ่งถูกสังคมมองว่าเป็นคนผิดเพราะคุณ ใช้โอกาสในการพูดมากคุณว่า มีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ดจำได้ใช่ไหมฮะ มันมีหลายคนนะครับพยายามอ้างหลักฐานเด็ด นะครับมันมีหลายคนอ้างหลักฐานเด็ดมันเป็นการโกหกใช่ไหม โกหกเพื่อจะขังลุงพลไว้ใน